โอ้ ทีเดียว
หามันไม่ให้อ่ะทำไมถึงไม่ไม่ตายว่าหกหกศูนย์จุดหกอ่ะ
สาวนกฮูกได้ไหม สวิตช์ไม่เข้าเหรอ
เออมันไม่ยอม
คุณหลินระวังสแต็กขึ้นนะ
อะไรงั้น ระวังระวัง
เออ เอ้ย
เป็นได้แล้ว
อ้าว
โอ้
ทีก็ตาย
โซโล่ พระโซโล่ไว้วิท
บอสอ่ะ
โอ้
เถื่อนจัดจัด
thank you
Save the day
เกิดอะไรขึ้นวันนี้
โซโล่ไว้วิท
หนักวันนี้หนักครับ
อยู่ที่นี้มีคุณสมบัติ
ผมไปทำ
ต้องโซโล่ไว้บิดได้
เออ
<laughs> ผัดกันโซโล่ พระก็ต้องโซโล่
เดี๋ยวผม
พี่ว่าพี่เปลี่ยนเป็นพีทเหมือนเดิมดีกว่า
เดี๋ยวผมไม่ทำ
พีทหายไปคนหนึ่งไงมันโล่ปกติมันจะมีพระสองคนใช่ไหมโล่มันจะผัดกันขึ้นเนี่ยมันจะ